ความแตกต่างของตัวนาฬิกาเรือนนี้ที่ให้ข้อมูลมาให้เรา แล้วก็วิเคราะห์ให้เราด้วย เอ ไอ ของเขาแบบนี้นะครับ ต่างจากแบรนด์อื่นๆค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเลยนะ ผมยังไม่เคยใช้นาฬิกาที่จะวิเคราะห์ให้ขนาดนี้ สวัสดีครับผมศักดิ์ครับวันนี้มา review นาฬิกา เรือนใหม่ครับ ดู Samsung Galaxy Watch Ultra ครับ เวลาที่เราวิ่งไปนะครับติดต่อกันนานๆเราอาจจะรู้สึกเจ็บเข่านะครับ หรือว่าเจ็บตามข้อต่อต่างๆ หรือเป็นตะคริวนะครับ หรือว่ามีอาการอะไรต่างๆเนี่ยมัน เกิดขึ้นได้สำหรับนักวิ่งนะอาจจะเป็นเพราะว่าท่วงท่าในการวิ่ง running gait running form อะไรต่างๆเนี่ยมันไม่ดีนะครับ ก็จะต้องมาพัฒนาตัวของท่าวิ่งนะ วันนี้เรามีอุปกรณ์เสริมตัวใหม่ล่าสุดนะครับ จาก Samsung Galaxy Watch Ultra ลองวิ่งมาหนึ่งโลครับ pace ห้าสามแปด feel ดีเหมือนกันนะ ที่กรุงเทพวันนี้ครับ เดี๋ยวมา review นาฬิกาตัวใหม่ครับ โอเคนะครับผมก็ วิ่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อกี้ก็คือเป็นการทดสอบการวิ่งสองแบบนะครับ ก็คือ pace ห้าครึ่งห้าครึ่งก่อนนะ ก็จะเป็นส่วนหนึ่งจะเป็น city run เป็นถนนด้วยนะครับ แล้วก็มันจะมี ลักษณะของการวิ่งที่มันไม่สม่ำเสมอนะครับ พอไม่สม่ำเสมอเนี่ยค่าของตัว ที่เราจะได้มาตัว Advanced Running Metrics เนี่ยมันก็จะ มีจุดที่มันด้อยออกไป แล้วก็อีกอันนึงนะครับเป็นการวิ่งแบบ นิ่งๆเลย pace นี่อยู่ที่ สี่สามศูนย์ สี่สี่ศูนย์ เฉลี่ยนะประมาณนี้นะ แล้วก็หนึ่งกิโลเมตรนะดูว่าตัวนี้จะวิเคราะห์ออกมายังไงกันบ้าง ดีไซน์วัสดุรวมๆแล้วก็หน้าจอนะครับ ตามสเปคนี้เดี๋ยวผมจะขึ้นสเปคให้ข้างๆตรงนี้นะ ก็ สวยดีนะ ถือว่าเป็นวัสดุที่ค่อนข้างที่จะพรีเมียมมากๆเลยนะครับ ทั้งหมดเลยนะฮะก็จับดีนะ ผมก็จับนาฬิกามาเยอะนะครับ ก็จะรู้เลยจับปุ๊บตัวนี้ก็คือแบบ เออมันเป็นนาฬิกาที่ อีกอีกระดับหนึ่งอ่ะมันเป็นนาฬิกาที่พรีเมียมนะครับอ่าก็ตามราคาสมราคาครับ ผลการวิ่งเมื่อสักครู่นะครับอ่าหน้าจอของผลสรุปมันก็จะเป็นแบบนี้นะ อ่ามี pace บอกนะครับ เวลาที่ใช้แล้วก็แคลอรี่ที่ใช้นะครับ heart rate อยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบหกนะครับ เฉลี่ยช่วงหลังผมเร่งไปด้วยเป็นหนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะอ่าตัวนี้นะครับมี heart rate zone มี lap pace บอกเห็นไหมฮะตัวนี้ก็คือ Advanced Running Metrics นะครับเป็นเสมือนนาฬิกาที่เป็นโค้ชวิ่งเพียงเราออกไปวิ่งเนี่ยพวกค่าการวิ่งดูกันเองก็ได้นะ เพราะว่ามันเป็นสีสีนะครับ อย่างสีฟ้าก็คือดีเยี่ยม สีเขียวก็คือดี แล้วก็สีส้มก็คือต้องปรับปรุงนะครับ มีคำแนะนำให้ปรับท่า เช่นการ drill หรือว่าการเสริมกล้ามเนื้อน่องสำหรับกรณีที่เราแบบว่าเออต้องดูตามค่า metric ที่บอกนะว่าตัวไหนที่ต้องปรับปรุง นะครับ ในส่วนของการลดการบาดเจ็บก็ เป็นการลดความเสี่ยงในในการบาดเจ็บนะครับ เพราะว่าในกรณีที่เราสมดุลไม่ดีเนี่ยเราก็จะ เอียงไปทางซ้ายหรือว่าทางขวามากเกินไปใช่ไหมครับ ในการใช้น้ำหนักด้านใดด้านหนึ่งมากเกินไปก็อาจจะทำให้เราบาดเจ็บหรือว่าปวดหลังหรือว่าปวดขาปวดข้อต่ออะไรต่างๆ ในฝั่งที่เราแบบเอียงไปได้นะครับ ตัวนี้ก็ในระยะไกลๆอย่างวิ่งไกลๆก็อาจจะเกิดตะคริวได้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราเข้าไปที่แอป Health นะแอป Health นะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นให้จอด้านข้างตรงนี้นะ ก็คือ หนึ่ง กิโลเมตรเมื่อกี้นะครับ วิ่งรอบถนนด้านนอกของ ยู ที เค Cadence จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง <laughs> ช่วงนี้ Cadence ไม่ค่อยเร็วเท่าไหร่นะก็ชิวๆสบายๆนะครับ มาดู Advanced Running Metric ตัวนี้นะครับ เป็นฟังก์ชันตัวที่นาฬิกา Samsung ตัวนี้เขาสามารถที่จะวิเคราะห์ออกมาให้เราได้ เรากดเข้าไปดูกันก่อนนะ Metric ตัวนี้ Analyze ออกมาจาก Overall Running Form นะครับ ก็คือ Running Form ของผมนะผมวันนี้ผมใช้การทดสอบอยู่ที่ หนึ่ง กิโลเมตรนะครับ ก็ถือว่าน่าจะเห็นผลได้ดี เพราะว่าเราเป็นคนที่วิ่งเนี่ยนิ่งอยู่แล้วเออไม่ได้แบบแกว่งแล้วก็ถนนหนทางอะไรมันก็ดีนะครับ เราก็จะสามารถที่จะรู้ถึงตัว overall score ออกมาได้ asymmetry ของผมจะอยู่ที่ great ถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ในช่วงของการวิ่งเร็วนะครับ great คือดีอ่ะคือดีเลยอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ good อยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ improve อยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ก็คือช่วงท้าย ช่วงท้ายเนี่ยจะเป็นสังเกตว่าจะเป็นช่วงที่ผมอ่าวิ่งเร็วขึ้นนะครับ วิ่งเร็วขึ้นมันจะเสียทรงอาอาจจะมีจังหวะที่แบบแกว่งไปแกว่งมาแล้วก็เสียทรงไป <laughs> นะครับ ก็ยังสามารถที่จะ improve ได้ การพัฒนาด้าน balance นะครับ ก็คือเราจะต้องฝึก strength ต่างๆนะ อย่างวันนี้ผมสาธิตให้ดูก็จะมี balance นะครับ แล้วก็มี squat แล้วก็อาจจะเป็น calf raise หรือว่า toe tap หรือว่าท่าพื้นฐานทั่วๆไปที่เป็นท่าเสริม hamstring นะฮะ แล้วก็จะใช้พวกท่า leg swing หรือว่าท่า lunge เนี่ยก่อนวิ่งก็จะดีนะครับ ส่วนแกนกลางลำตัวสำคัญแน่นอนนะครับสำหรับการ plank เนาะ ถัดมานะครับเป็น contact time contact time ของผมเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบสอง เฉลี่ย ถือว่า great นะครับ อยู่ที่ หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์เลย great good อยู่ที่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็ improve อยู่ที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะ หนึ่งร้อยห้าสิบสอง ผมว่าถือว่าค่อนข้างเร็วสำหรับสำหรับตัวผมเองนะครับ ที่เคยวัดมาสำหรับตัว ground contact time ปกติผมจะอยู่แถวๆนี้แหละ ร้อยห้าสิบถึงสองร้อย เพื่อที่จะให้ ground contact time ดีขึ้นเนี่ย เราจะต้องเพิ่ม cadence นะครับ แล้วก็พยายามที่จะลดการ overstride แล้วก็พยายามลงเท้าที่กลางเท้าให้ได้นะครับ ต่อมานะครับ flight time จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ millisecond นะครับ ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ good อยู่ เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์อ่า good นะ เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ยังไม่ great นะครับ แสดงว่า flight time ยังไม่ดี อาจจะเกี่ยวเนื่องกับ plyometric นะครับ อาจจะต้องลอยตัวให้นานกว่านี้อ่าน่าจะดีขึ้นกว่านี้ เพิ่มเรื่องของ plyometric หรือว่าแรงระเบิดนั่นเองนะ ก็พวกท่า high knee หรือว่า plyometric ต่างๆนะครับ เช่นกระโดดขาเดียวอะไรพวกนี้ก็ช่วยได้ regularity ไม่ดีเนี่ย มันก็คือสัญญาณของความเมื่อยล้านะครับ อ่า ก็คือจะอยู่ที่ค่า ศูนย์ถึงหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดว่าเกิน ศูนย์จุดเก้า ขึ้นไปถือว่าดี ของผมก็อยู่ในเกณฑ์ที่ great เลยนะครับ ก็คือ ศูนย์จุดเก้าแปด แสดงว่าไม่มีอาการ fatigue เลยอ่าก็น่าจะ <laughs> โอเคเลยนะ vertical นะครับสำหรับตัว vertical เคลื่อนที่ในแนวตั้งนะครับ การเด้งตัวในแนวตั้งนั่นเองนะครับ ตรงนี้ของผมอยู่ที่เฉลี่ยนะฮะอยู่ที่เดี๋ยวนะดูก่อน อยู่ที่ แปด เซนนะครับ ก็อยู่ในเกณฑ์กู๊ดก็คือค่อนข้างที่จะเด้งตัวสูงอยู่เหมือนกันนะครับ ถ้าเกิดว่าให้ดีกว่านี้ก็คือจะต้องเด้งตัวต่ำกว่านี้นะ คือช่วยให้เราวิ่งเร็วขึ้นได้ด้วยนะครับ ถ้าสวยขึ้นดูตามค่าพวกนี้ด้วย ถ้าเกิดว่าค่าตัวของการเด้งตัวในแนวตั้งมันเด้งเกินไป แล้วก็ตัวของค่าการสัมผัสพื้นที่มันนานเกินไปนะครับ เราก็อาจจะต้องไป drill เพิ่มนั่นเองครับ ในส่วนของการเด้งตัวแนวตั้งนะครับ เราจะต้องฝึก lean forward นะครับ เอียงตัวไปด้านหน้านะ แล้วก็เพิ่ม cadence ก็จะช่วยได้นะ ที่เหลือก็คือเป็นเรื่องของการเสริมความแข็งแรงร่างกายอะไรต่างๆ ก็จะช่วยลดในส่วนของอการเด้งตัวในแนวตั้งได้นะครับ คือคือการเด้งตัวในแนวตั้งมันจะเสียพลังงานในแนวตั้งนะ เออ มันเด้ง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 แล้วมันก็จะไม่ไปข้างหน้านะ แต่ว่าการที่เราราบเกินไปก็ไม่ค่อยดีหรอก เราก็ควรที่จะอืมพอดีพอดีนะครับ ผมว่าน่าจะอยู่แถวๆนี่แหละ เจ็ดแปด เซนเนี่ย ความ stiffness ก็คือความเขาเรียกว่าอะไร ความแข็งตึงของของการเด้งตัวนะครับ ก็คือถ้าเกิดว่าอ่า vertical stiffness เนี่ยมันสูงเนี่ยแปลว่าเรามีพลังนะครับ มี force มีแรงเออมีแรงในการที่จะเพิ่มนะครับในการระเบิดแรงระเบิดหรือว่าการก้าวหรือว่าการพุ่งตัวไปข้างหน้านะครับ ถ้าเกิดว่ามีแรงระเบิดสูง ก็จะช่วยให้เราเนี่ยเหมือนกับว่าวิ่งได้ดีขึ้นนั่นแหละนะครับสำหรับตัวของ vertical stiffness ก็อยู่ของผมอยู่ที่ great เลยนะครับ ก็คือ สี่สิบแปด นะครับสำหรับตัวของการใช้งาน Advanced Running Metrics ตัวนี้ถือว่าอืมมองเห็นถึงความแตกต่างของตัวนาฬิกาเรือนนี้ที่ให้ข้อมูลมาให้เรา แล้วก็วิเคราะห์ให้เราด้วย เอ ไอ ของเขาแบบนี้นะครับต่างจากแบรนด์อื่นๆค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเลยนะ ผมยังไม่เคยใช้นาฬิกาที่จะวิเคราะห์ให้ขนาดนี้ ส่วนใหญ่ก็คือถ้าเกิดว่าใช้ตัวยี่ห้ออื่นแบรนด์อื่นอะไรอย่างเงี้ยเขาจะให้ข้อมูลดิบๆมานะครับว่าจะบอกว่าเออมันอาจจะดีหรือไม่ดีขนาดไหนประมาณหนึ่งนะครับ พามาเล่นนิดนึงครับ ตัวนี้จะเป็นหน้าจอตัวของ Galaxy Watch Ultra นะ ปัดลง มีเมนูอยู่ด้านบนนะครับ มีปุ่มเปิดปิดเสียง การเชื่อมต่อ ไฟฉายต่างๆ ปัดขึ้น ปัดขึ้นจะเป็นเมนูนะครับ ตัวนี้ก็คือมีตั้งแต่การโทรเชื่อมต่อกับโทรศัพท์ได้ แล้วก็มี อ่าเขาเรียกอะไร Play Store ด้วยนะครับ ปัดมาด้านซ้ายนะครับ จะเป็นตัวของ notification นะฮะ ตัวนี้เป็น notification นะ ปัดมาด้านขวาจะเป็น widget นะครับ widget ก็จะมีตัวข้อมูล summary รวมนะครับของอ่าวันนี้มี step เนี่ยวิ่งไปแล้วก็มันก็เลย step มันก็เยอะนะ Active Time เท่าไหร่นะครับ Activity Calorie สี่ร้อยยี่สิบแปด นะครับ ตัวนี้ Activity Calorie นะ แล้วก็มี Burn Calorie ทั้งหมดในรวมตัวของอ่า Resting ด้วยนะครับ แล้วก็วันนี้ Distance ไปแล้ว หกจุดห้า กิโล เออ รวมเดินนะครับ ตัวนี้คือรวมเดิน Active Time อะไรต่างๆนะครับ ตัวนี้กด back กด back ปุ่มนี้ โอเค มีสปอร์ตนะครับให้เลือก อันนี้ก็คือเราเลือกว่าเราจะจะวิ่งเดินปั่นจักรยานและอื่นๆนะฮะก็มีโหมดกีฬาเยอะมากๆเลยนะ อ่า นี่ก็คือภาพรวมอีกนะครับ อุณหภูมิได้ด้วย ตอนนี้อยู่แถวยานนาวานะครับ สามสิบสี่ องศานะครับ แล้วก็ปฏิทินนะ แบตเตอรี่ blood pressure ก็ได้นะครับ อี ซี จี ก็ได้ เป็นนาฬิกาที่ผมว่าเป็นไลฟ์สไตล์นะ สายซิลิโคน ยี่สิบสอง มิลนะฮะ ตัวนี้เปลี่ยนได้นะ สายตัวนี้เปลี่ยนได้นะครับ นี่เปลี่ยนได้ อ่า นี่ ตัวนี้เป็นเซ็นเซอร์เขานะครับ ส่วนในเรื่องแบตเตอรี่นะครับ ใช้งานได้ สี่สิบแปด ชั่วโมงในการวิ่งนะ วิ่งใช้ จี พี เอส อะไรเนี่ยนะ ก็คือถ้าเกิดว่าเป็น Ultra Trail ประมาณ ร้อย โล แต่ก็รีบๆหน่อยนะฮะ รีบๆนิดนึง แต่ถ้า Ultra Road เนี่ยสบายอยู่แล้วนะ ร้อย โล ร้อย ไมล์นะครับ แล้วก็ตัวของการใช้งานแบบประหยัดพลังงานจะใช้ได้ หนึ่งร้อย ชั่วโมง เออ เยอะเลย ก็ประมาณ สี่ วัน ห้า วัน ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ review ตัวของ Samsung Galaxy Watch Ultra ตัวใหม่ตัวนี้ของผมก็เพิ่งจะใช้ครั้งแรกแล้วก็ใช้ได้ไม่นานนะ ก็ประมาณนี้กันก่อนส่วนช่องทางการซื้อแล้วก็ข้อมูลต่างๆ จะใส่ในช่อง description นะครับ วันนี้ผมสะขอลาไปก่อนนะครับผมขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ